มาตอบคำถามลูกค้านะคะ ถามมาว่า บูโรกับแท็กซิ่งต่างกันยังไงคะ อันนี้ไม่รู้จริงๆ ไม่รู้จริงๆ ก็จะมาบอกให้รู้จริงๆวันนี้นะคะ จากพี่หน่อยจัดไฟแนนซ์มาเนี่ยก็ลูกค้าหลายคนพลาดเรื่องของแท็กซิ่งมาก แล้วก็ไปโชว์ในบูโรเยอะมากๆ เดี๋ยววันนี้จะให้ข้อมูลไปนะคะ ถ้าคุณฟังคลิปนี้จบ รับรองค่ะว่าคุณจะเข้าใจและคุณจะไม่พลาดเหมือนลูกค้าท่านอื่นที่เคยพลาดมาแน่นอนนะคะ เราต้องแยกเป็น 2 ก้อนนะคะ แยกเป็น 2 ก้อนก่อน เครดิตบูโรส่วนเครดิตบูโรแท็กซิ่งส่วนแท็กซิ่งนะคะเครดิตบูโรคืออะไรอ่ะยกต้องยกตรงนี้ก่อนเครดิตบูโรคืออะไรเครดิตบูโรคือหน่วยงานนะคะที่รวบรวมข้อมูลของทุกธนาคารที่เป็นสมาชิกเครดิตบูโรนะคะไม่ว่าลูกค้าจะทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่ธนาคารเนี่ยเขาจะส่งข้อมูลลูกค้าเข้าเครดิตบูโรพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมคะทีนี้แท็กซิ่งแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะแท็กซิ่งก็คือ แท็กซิ่งเนี่ยคือลูกค้ามีการไปเปิดเผยข้อมูลเครดิตไปยื่นเช็คเครดิตตัวเองนะคะไม่ว่าจะไปตามเต็นท์ยื่นผ่านมือถือยื่นผ่านเคาน์เตอร์ในห้าง ไอใบเอกสารที่เขาเขียนมาเปิดเผยข้อมูลเครดิตนั่นแหละค่ะคือการเช็คเครดิตบูโรตัวเองพอเช็คเครดิตปุ๊บ มันก็จะไปถูกโชว์อยู่ในเครดิตบูโรไงคะลูกค้ามันก็จะกลายเป็น tracing tracing คือภาษาธนาคารธนาคารเนี่ยเขาจะใช้คำว่าการเปิดเผยข้อมูลเครดิตเป็น tracing นั่นเองนะคะการเปิดเผยข้อมูลเครดิตตัวเองคือ tracing คุณจะเปิดกี่ครั้งนะคะทุกธนาคารก็จะเก็บข้อมูลคุณส่งเข้าเครดิตบูโรเพราะฉะนั้น tracing กับบูโรแยกกันเลยนะคะต่างกันบูโรเนี่ยเครดิตบูโรคือใหญ่ที่สุดนะคะเป็นส่วนกลางที่เก็บข้อมูลลูกค้าทุกอย่างไม่ว่าคุณจะทำอะไรส่งเข้าบูโรคำว่า tracing ก็คือการเปิดเผยข้อมูลเครดิตภาษาแบงค์เขาเรียกว่า tracing นั่นเองค่ะนะคะเข้าใจง่ายๆ tracing คือการเปิดเผยข้อมูลเครดิตมีง่ายๆแค่นี้เพราะฉะนั้นฟังมาตรงนี้แล้วน่าจะรู้ว่ามันต่างกันแล้วใช่ไหมคะคุณติด tracing มันก็เลยไปโชว์ในบูโรแค่นั้นเองค่ะง่ายมากๆเป็นยังไงกันบ้างคะกับคำถามที่พี่หน่อยให้คำตอบไปพอจะเข้าใจพอจะคลายสงสัยกันได้บ้างใช่ไหมเอ่ยสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่มีคำถามอยากจะสอบถามพี่หน่อยอยากได้ข้อมูลเป็นความรู้ก่อนที่คุณจะยื่นกู้ไฟแนนซ์สามารถพิมพ์มาพูดคุยสอบถามกันได้และถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้พี่หน่อยด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันคลิปหน้านะคะ